我今天可不可以请假？
为什么？
因为我生病了，所以需要休息。
哪里不舒服？
我头痛，还拉肚子，
发烧了吗？
发烧了一点点。
需要看医生吗？
不必，我想先躺一躺。
如果下午还不舒服，就去看医生。
好，我知道了，谢谢。
VO คือคำกริยาบวกกรรม เมื่อคุณต้องการถามผู้อื่นว่าสามารถทำอะไรบางอย่างได้ไหม คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้可不可以ยกตัวอย่างในบทสนทนา我今天可不可以请假แปลว่า วันนี้ฉันขอลางานได้ไหม ถ้าหากคุณเหนื่อยจากการทำงานมาทั้งวัน คุณอยากถามว่าขอพักได้ไหม ในภาษาจีนสามารถพูดว่า可不可以休息ประโยคนี้เป็นการเชื่อมสองประโยคเข้าด้วยกัน ประโยคแรกพูดถึงสาเหตุ ประโยคที่ตามหลังพูดถึงผลลัพธ์ ยกตัวอย่างในบทสนทนา因为我生病了，所以需要休息แปลว่า เพราะฉันไม่สบาย จึงต้องการพักผ่อน หากวันไหนอากาศดี คุณอยากจะพาอากงออกไปเดินเล่น คุณสามารถพูดกับนายจ้างเป็นภาษาจีนว่า因为天气好，所以我带阿公出去走走。เมื่อคุณต้องการระบุถึงความต้องการ เงื่อนไข หรือสถานการณ์ที่2คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ ยกตัวอย่างในบทสนทนา我头痛还拉肚子แปลว่า ฉันปวดหัวและยังท้องเสีย หากคุณต้องการกินข้าวและอยากดื่มน้ำด้วย คุณสามารถพูดเป็นภาษาจีนว่า我要吃饭还要喝水 V คือคำกริยา ใช้รูปประโยคในกรณีที่ต้องการสื่อว่ากริยาหรือการกระทำนั้นใช้ระยะเวลาไม่นาน หรือสื่อว่าการกระทำกริยานั้นอย่างผ่อนคลาย ยกตัวอย่างในบทสนทนา我想走一走แปลว่า ฉันอยากเดินเล่นสักหน่อย เป็นการเดินที่ใช้เวลาไม่นาน ถ้าหากคุณต้องการนั่งสักพัก แต่ไม่ได้ต้องการนั่งเป็นเวลานานๆ คุณสามารถพูดภาษาจีนว่า我要坐一坐หรือว่า我要坐坐ประโยคนี้ประกอบด้วย2ประโยค สื่อถึงเหตุการณ์สมมุติที่มีความต่อเนื่องกัน ประโยคส่วนแรกเป็นการสมมุติสถานการณ์ ประโยคส่วนหลังคือการบอกผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่สมมุติขึ้นไปในประโยคที่1 ยกตัวอย่างในบทสนทนา如果下午还不舒服就去看医生แปลว่าถ้าช่วงบ่ายยังไม่สบายก็ไปพบแพทย์ สมมุติว่านายจ้างบอกว่าวันนี้คุณไม่ต้องทำงาน คุณอยากจะทำอะไร ถ้าเป็นวันหยุด คุณอยากจะไปทานข้าวที่ร้านอาหาร ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า如果今天放假我就去餐厅吃饭คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เมื่อสถานการณ์บางอย่างกำลังดำเนินอยู่ไม่เปลี่ยนแปลง ยกตัวอย่างเช่น หากคุณยังคงมีอาการเหมือนเดิมไม่สบายไม่เปลี่ยนแปลง คุณสามารถพูดภาษาจีนว่า我还不舒服แปลว่าฉันยังคงไม่สบาย หากรับประทานอาหารแล้ว คุณยังคงอยากรับประทานอาหารต่อ คุณสามารถพูดภาษาจีนว่า我还想吃
ได้ 可以可以ลา请假请假ต้องการ需要需要สบาย舒服舒服ท้องเสีย拉肚子拉肚子เป็นไข้发烧发烧ไม่จำเป็น不必不必นอนพัก 躺躺หน่อย一下一下ถ้าหาก如果如果
วันนี้ฉันขอลางานได้ไหม我今天可不可以请假？我今天可不可以请假？เพราะฉันไม่สบายจึงต้องการพักผ่อน因为我生病了，所以需要休息。因为我生病了，所以需要休息。
ฉันปวดหัวและยังท้องเสีย我头痛还拉肚子。我头痛还拉肚子。ฉันอยากเดินเล่นสักหน่อย我想走一走。我想走一走。ถ้าช่วงบ่ายยังไม่สบายก็ไปพบแพทย์如果下午还不舒服，就去看医生。如果下午还不舒服，就去看医生。
你怎么了？
我头晕。
可能太热了，我去打开冷气。
谢谢，我需要一杯水。
如果喉咙太干，就多喝点水。你想做什么？
我想走一走。
现在比刚刚凉快一点。
对，现在比较舒服。
还需要什么吗？
我想吃水果，水果在冰箱里。
好，我去拿出来。
SV เป็นคำกริยาบอกสถานะหรือคำคุณศัพท์ เมื่อคุณต้องการเน้นระดับของคำคุณศัพท์ว่ามีระดับสูง คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้ ยกตัวอย่างในบทสนทนา太热了แปลว่า ร้อนเกินไป ถ้าหากคุณรู้สึกหนาวมาก ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า太冷了ซึ่งแปลว่า หนาวเกินไป S คือประธาน คุณสามารถใช้รูปประโยคนี้เพื่อระบุถึงเป้าหมายที่คุณจะไปทำ ยกตัวอย่างในบทสนทนา我去打开冷气แปลว่า ฉันไปเปิดเครื่องปรับอากาศ เปิดเครื่องปรับอากาศคือเป้าหมายของคุณ ยกอีกตัวอย่างหนึ่ง คุณมาไต้หวันโดยมีเป้าหมายคือการมาทำงาน ในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า我来工作แปลว่า ฉันมาทำงาน V คือคำกริยา O คือกรรม ในบทสนทนาพูดว่า多喝一点水แปลว่า ดื่มน้ำเยอะๆ เป็นรูปประโยคที่ใช้เมื่อมอบคำแนะนำต่อผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนของคุณหิวมาก คุณอยากแนะนำให้เขากินข้าวเยอะๆ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า多吃一点饭หรือ多吃饭ส่วนประโยคที่ตรงกันข้ามคือ少喝一点水少吃一点饭。 N เป็นคำนาม SV เป็นคำกริยาแสดงสถานะ ซึ่งก็คือคำคุณศัพท์ ในบทสนทนาพูดว่า现在比刚刚凉快一点แปลว่า ตอนนี้อากาศเย็นสบายกว่าเมื่อตะกี้นิดหน่อย อีกประโยคหนึ่ง เนื้อวัวแพงกว่าเนื้อไก่ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า牛肉比鸡肉贵ถ้าหากคุณรู้สึกว่าราคาแพงกว่ากันไม่มาก คุณสามารถพูดเป็นภาษาจีนว่า牛肉比鸡肉贵一点แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าราคาแพงกว่ากันเยอะ ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า牛肉比鸡肉贵多了 V เป็นคำกริยา ในบทสนทนาพูดว่า水果在冰箱里我去拿出来แปลว่า ผลไม้อยู่ในตู้เย็น ฉันไปหยิบออกมา ถ้าหากคุณเห็นเพื่อนเดินออกมาจากบ้านของเขา ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า他从他家里走出来ถ้าหากสุนัขของคุณวิ่งออกมาจากห้อง ในภาษาจีนคุณสามารถพูดว่า我的狗从房间里跑出来
วิงเวียน 晕 晕 อาจจะ 可能 可能 เปิด 打开 打开 เครื่องปรับอากาศ 冷气 冷气 ลำคอ 喉咙 喉咙 แห้ง กัน กัน ตะกี้ กังกัง กังกัง กว่า 比较 比较 เย็นสบาย 凉快 凉快 ตู้เย็น 冰箱 冰箱 ออกมา 出来 出来
ร้อนเกินไป太热了太热了ฉันไปเปิดเครื่องปรับอากาศ我去打开冷气我去打开冷气ดื่มน้ำเยอะๆ多喝一点水多喝一点水ตอนนี้อากาศเย็นสบายกว่าเมื่อตะกี้นิดหน่อย现在比刚刚凉快一点现在比刚刚凉快一点。ผลไม้อยู่ในตู้เย็น ฉันไปหยิบออกมา水果在冰箱里，我去拿出来。水果在冰箱里，我去拿出来。